เอามาดูเนียงเขามาหว่านแหหรือเปล่าทำไมชุดนักเรียนมาหว่านแหนี่ท่าน
เดี๋ยวเราอีกสักครู่แล้ว
ดูครับ
คณะกรรมการนะครับเดี๋ยวจะได้เรียก
ชุดนักเรียนมาหว่านแหนี่ <laughs> ยืนตัวตรงเหมือนเคารพธงชาติเลย <laughs> นู่นพี่น้องนะครับบรรยากาศหว่านแห
คณะที่นะครับมาจัดฉากนะครับของกระจายเพื่อ ใส่ฟังกันนะครับนะ
สงสัยเนียงมาส่งคุณพ่อมาหว่านแหแน่นอนเลยนะครับดูครับ <laughs> นี่น่าจะแถวนี้ละมั้งผมไม่กล้าถามนี่เนียงก็
วันนี้รู้สึกว่าเสียงผู้ใหญ่บ๊อบจะไม่มีนะแต่เสียงอ้อมๆยังไง
นะครับนี่ครับบรรยากาศหว่านแหบ้านจิกเด็กนะครับผม
ผู้ใหญ่บ๊อบไปอยู่มุมไหนไม่รู้เนี่ย
หรือว่าก็เป็น FC แม่ค้าบ่ตามว่าขายที่ไหนต้องไปซื้อที่นั่นงี้บ่ น่าจะใช่ละมั้งนี่นะ
เต้นอะไร
บาดไม่ถ่ายบรรยากาศไว้ชมนะครับผม นี่ครับโอ้ เนียงไม่ใช่สายหรือบ่นี่เข้าแถวหรือยังนี่ <laughs> อ๋อลาแถวอ๋อเนียงเขามาซื้อนี่ครับคุณครูสั่งให้มาซื้อไก่หรือเปล่านี่ครับ <laughs> บรรยากาศสีสันนะครับรอบบ่อนะครับผม อันนี้ก็มาเจอน้องๆนะครับผม นักเรียนน่ารักน่ารักนะครับมาซื้อไก่อยู่ข้างบ่อก็เลยถ่ายให้ชมนะครับผม
แหแล้วโดนแน่
นะครับ
ตับของผม
<laughs>